แล้วถามว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนโหวตให้คุณธรรมนัสนะฮะไม่ใช่นะครับ เราต้องเลือกในวันนั้นเนี่ยเราต้องเลือกระหว่างคุณอนุทิน
ค่ะ
กับคุณชัยเกษม ก่อนที่จะเลือกคุณชัยเกษมบอกว่าตัวเองเป็นตุ๊กตา
อืม
นะครับเดี๋ยวจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมา ตอนที่จะมาขอคะแนนคุณชัยเกษมไม่มาคนที่จะมาขอคนที่จะเป็นนายกคนที่จะมาให้เราโหวตให้ไม่แม้แต่จะมาหาเรา
ค่ะ
ถามว่าจะให้พรรคประชาชนเลือกอย่างไรฮะ
อืม
ถ้าคุณโรมพูดแบบนี้นะคะฟ้าขออนุญาตถามกลับนะคะ ทำไมการจะทำอะไรที่มันถูกต้อง เราต้องรอให้คนมาพี่นอกพี่เทาก่อนที่เราจะตัดสินใจ หรือเราจะพิจารณาเขาว่าเราจะโหวตให้เขาหรือไม่ ทำไมเราต้องรอคะ เราตัดสินใจด้วยมันสมองด้วยสติสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้หรอคะ ทำไมต้องรอให้เขามาพี่นอกพี่เทา เขาต้องหมอบเข้ามาหาเลยนะคะ ถึงจะเลือกเขาได้ ถึงจะตัดสินใจทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ก่อนที่พวกคุณจะโหวตนายกอนุทินทั้ง voter ทั้งนักวิชาการทั้งประชาชนเกือบทั้งประเทศ เตือนพวกคุณจนวินาทีสุดท้าย ว่าอย่าโหวตพรรคนี้เป็นนายกเพราะเรารู้ถึงหายนะที่มันจะเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะคะ ทำไมพวกคุณไม่ฟัง หรือพวกคุณซื่อบื้อเกินไป ที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ประชาชนเลือกพรรคส้มเข้าไปเพราะเขาเชื่อในอุดมการณ์ ที่คุณบอกว่าคุณจะไปพังโครงสร้างไปทลายโครงสร้างไปชนโครงสร้าง นโยบายคุณชัดเจนมากแก้ไข112นี่แหละค่ะ สิ่งที่ประชาชนส่วนมากเขาเลือกพวกคุณเข้าไป14ล้านเสียง แต่วันนี้คุณเอาต้นทุน ความเชื่อของประชาชน14ล้านเสียง ที่เลือกพวกคุณมาไปต่อรอง กับพรรคสีน้ำเงินใต้โต๊ะ และตอนนี้คดี44สสที่แก้112ไปถึงไหนแล้วคะหรือว่าจะดองอย่างนี้ตลอดไปคะ ฟ้าได้ยินว่าดิวพวกคุณเนี่ยมันดิวข้ามโลกเลยนะคะดิวถึงขนาดจะไปตั้งรัฐบาลในปี69ด้วยซ้ำไปไม่ใช่ดิวแค่นี้ค่ะ และที่จะเป็นข้ออ้างว่าไปจับมือกับน้ำเงินเพราะจะให้เขาแก้รัฐธรรมนูญให้ ไร้เดียงสามากค่ะ ประชาชนยังรู้เลยว่าพรรคไหนที่ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญที่สุดคือพรรคน้ำเงินค่ะ และจริงๆแล้วพวกคุณก็คุยกับนายกอนุทินตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วนะคะเรื่องนายกชั่วคราวเนี่ย คุณเท้งก็ออกมายอมรับเองนะคะว่าคุยเรื่องนี้กันแล้วพวกคุณดีลกันแล้วพวกคุณตกลงกันแล้วตั้งแต่กรกฎาค่ะ ถึงมาโหวตให้กันเดือนกันยาเนี่ย ไม่ต้องหาข้ออ้าง ไม่ต้องหาเหตุผลมาทำให้ตัวเองดูดีค่ะ มันปัญญาอ่อนมาก ประชาชนไม่ได้โง่นะคะ สิ่งที่พวกคุณทำมาตลอดมันเป็น digital footprint ในอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง และทุกวันนี้ประชาชนสามารถสื่อสารได้สองทางนะคะ ไม่ใช่แต่ก่อนที่พวกคุณคัดสรรมาให้ประชาชนรู้ มึงต้องรับรู้เท่านี้ รู้แต่สิ่งดีๆของพวกกู ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ประชาชนหาข้อมูลได้เอง และสามารถตอบโต้พวกคุณกลับได้เป็นสองทาง ไม่ใช่ทางเดียวเหมือนในอดีต คุณลืมอะไรหรือเปล่าคะ และพวกคุณไม่เคยแตะต้องเรื่องฮั้วสวเลยค่ะ ทั้งๆที่ฮั้วสวคือการโกงอำนาจอธิปไตยทั้งระบบ ตอนที่พรรคแดงเป็นรัฐบาล พวกคุณก็ยื่นอภิปรายนายกอิงคนเดียว ไม่แตะเรื่องฮั้วสวเลย หรือพวกคุณก็ฮั้วคะ แต่แค่มันไม่สำเร็จ อันนี้ขออนุญาตตั้งคำถามนะคะ เพราะคุณธนาธรออกมาพูดเองว่าค่าสมัครแค่ 2,000 ตอนนั้นรณรงค์ใหญ่โตให้ทุกคนออกมาเลือกสว หรือพวกคุณก็เป็นหนึ่งในขบวนการนั้น แค่มันไม่สำเร็จ แต่น้ำเงินทำสำเร็จ หรือเปล่าคะ น่าเสียดายนะคะ ที่สุดท้ายคุณธนาธรก็ออกมาพูดเรื่องฮั้วสว มาฟอกขาวให้ด้วยซ้ำไป บอกว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันคือ grand compromise ตลกดีนะคะ ออกมาฟอกขาวให้ขนาดนี้เลยเหรอคะ จริงๆฮั้วสวนี่แหละค่ะ คือการโกงอำนาจอธิปไตยในระบบการเมืองการปกครอง ที่ควรสำคัญอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่ว่าการปราบแก๊งสแกมเมอร์ไม่ดีนะคะ และไม่ควรทำนะคะ มันควรทำควบคู่และ parallel ไปด้วยกันได้ค่ะ มันไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งสำคัญ การที่คุณโหวตนายกอนุทินขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย คุณจะไม่รู้เชียวเหรอคะ ว่าอนุทินจะไม่ตั้งธรรมนัสมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี คุณจะไม่รู้เชียวเหรอคะ เพราะคุณเองก็ไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับเขา แล้วพรรคคุณธรรมนัสมีสสตั้งกี่คน จะไม่ตั้งได้ยังไง ตอนที่เขายื่นเข้าไปโปรดเกล้าพวกคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอคะ วันนี้อย่ามาบอกว่าไม่รู้ วันนี้จะมาตีข้างๆ วันนี้ไม่ได้สนใจนายกอนุทินค่ะ แต่สนใจกันจอมพลัง ที่เป็นลูกน้องของท่านธรรมนัสที่มีข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์ ถ้ามีข้อมูลเปิดออกมาเลยค่ะ ประชาชนรอดูอยู่ค่ะ เห็นพูดมาหลายเดือนแล้ว ตกลงมีไหมคะหลักฐานเนี่ย ไม่ใช่ไม่สำคัญค่ะ การปราบสแกมเมอร์ควรทำค่ะ แต่สิ่งที่ควรทำไปพร้อมๆกันและสำคัญจริงๆ คือการฮั้วสว ถ้าเกิดว่าเราแก้รากของปัญหาได้ ฟ้าเชื่อว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยค่ะ มันวอดวายไปตั้งแต่ยุคนายกแพทองธารแล้วค่ะ ไม่ต้องรอถึงยุคนายกอนุทินหรอกค่ะ